ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอนที่ 93 สินแร่จากดวงจันทร์ เวลาผ่านไปได้ครึ่งปี นักบินชุดแรกจากการคัดเลือก มีจำนวน 3 นายที่ฝึกเป็นคนควบคุม ได้ทำจำลองการบินในห้อง simulator ซึ่งทางแผนกออกแบบของบริษัท Star Trek ได้ทำห้องนักบินขึ้นมาใหม่ทั้งหมด จะได้เหมือนของจริง ในตัวยานบินอวกาศ ทุกอย่างในขั้นตอนต้องแม่นยำ เมื่อจบการเรียนรู้จะได้เหมือนกับของจริง ไม่มีสิ่งที่แตกต่างไปจากที่ฝึกมาแม้แต่นิดเดียว ทุกจุดของระบบสวิตช์ไฟฟ้า และระบบตอบโต้ AI ต้องใช้ภาษาที่สื่อถึงกันอย่างเป็นระบบ ที่พูดออกไปแล้วไม่ทำให้สับสน เพราะในการบังคับจะต้องใช้ระบบนำทาง AI เข้ามาช่วย เพื่อเป็นตัวกรองอีกชั้นของการปฏิบัติหน้าที่ แต่ความเป็นจริง นักบินเป็นผู้กำหนดคนแรก AI มีหน้าที่รับฟังและตรวจสอบเพียงเท่านั้น แต่ก็สามารถยับยั้งในสิ่งที่เกินกว่าความเป็นไปได้ ตอนนี้ตัวยานอวกาศได้เสร็จไป 80% เหลือแต่ส่วนบรรทุกห้องด้านล่าง ที่ปรับเป็นพื้นเรียบ รองรับการบรรทุกกับระบบอิเล็กทรอนิกส์เซนเซอร์100กว่าจุดเท่านั้นเอง เมื่อประกอบเป็นตัวเป็นลำขึ้นมา ต้องมองแหงนคอตั้งบ่ากันเลยทีเดียว ท่านพร้อมพงษ์แวะเวียนมาดูอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ขาดแม้แต่วันเดียว เพราะการผลิตไม่มีวันหยุด แต่มีการสับเปลี่ยนกันมาทำงาน จึงทำให้โปรเจกต์ครั้งนี้ถึงได้สร้าง ยานอวกาศไปอย่างรวดเร็ว สื่อยักษ์ใหญ่ต่างก็มาปักหลักทำข่าว เพื่ออัปเดตรายงานไปทั่วโลก ถือว่าเป็นข่าวที่ทุกคนสนใจ ต่างก็หวังว่าจะได้ขึ้นไปสัมผัส สถานีอวกาศนอกโลกสักครั้งในชีวิต ในเมื่อได้ข่าวค่าเดินทางนั้นมันแสนถูก ไม่ต่างกับนั่งเครื่องบินไปประเทศข้างเคียง ซึ่งมันน้อยกว่าหลายเท่า ที่ต้องจ่ายในการร่วมเดินทาง ต้องเป็นอภิมหาเศรษฐีเท่านั้น แถมยังต้องฝึกร่างกายอีกมากมาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ปรับสภาวะในสภาพไม่ธรรมดา ถึงมีเงินก็ใช่ว่า จะสามารถขึ้นไปได้ แต่โครงการนี้ทุกคนมีสิทธิ์ขึ้นไปเที่ยว เพียงแต่มีการจับฉลากเดือนละ 50 ครอบครัว แต่มีการยกเว้นเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 10 ขวบ ต้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ลำบากผู้อื่น บริษัท StarTech ต้องการให้ผู้คนได้สัมผัส ความแปลกใหม่ในดินแดนแห่งการไร้น้ำหนัก ที่ถูกแบ่งไว้อีกส่วนสำหรับทำกิจกรรมโดยเฉพาะ นั่นเป็นการโฆษณาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทั้งที่ยังไม่มีความจริงในตอนนี้ด้วยซ้ำ แต่ผู้คนทั่วโลกก็ลงชื่อกันอย่างมากมาย แต่คนภายในประเทศนาทีได้ให้โอกาสกว่าใคร โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาสามารถลงรายชื่อขึ้นมาพร้อมกันทั้งชั้น ผลัดเปลี่ยนกันแต่ละชั้นได้ทุกอาทิตย์ จะเริ่มโครงการนี้หลังจากเริ่มการขนส่งสักพัก จะได้อาศัยติดไปด้วยลงกลางทาง เพราะช่วงแรกจะเป็นฝึกฝนของนักบินและบุคลากรทุกส่วน จนชำนาญเสียก่อน ถึงจะต้อนรับผู้คนจากบุคลากรอีกรุ่นถัดไป ความหวังนี้คนทั้งโลกต่างก็รอคอย ถึงได้เป็นเหตุผลว่าทำไมนักข่าวแต่ละประเทศ ถึงต้องมาถ่ายทำประจำอยู่ที่นี่ ตอนนี้ภายในบริษัท Star Trek มีแต่คนต่างชาติที่แวะเวียนเข้ามาทำข่าว แม้ว่าจะต้องผ่านกฎระเบียบหลายอย่าง ห้ามโน่น ห้ามนี่เสียตั้งมากมาย ทำได้เพียงแค่ทานข้าวที่โรงอาหาร กับด้านหน้าโรงสร้างยานอวกาศ เพียงเท่านั้น แต่มันก็เต็มไปด้วยขาตั้งกล้องวิดีโอจำนวนมาก ที่เต็มทุกพื้นที่จนไม่มีทางเดิน พวกเขาก็ยังมาถ่ายทำ ไม่ได้หดหายลงไปแม้แต่น้อยเลยสักคน ถึงจะมีการอัปเดตผ่านเว็บไซต์ แต่ก็ยังมีคนส่วนหนึ่ง อยากเห็นการสร้างอย่างต่อเนื่อง มันคือความสุขของคนที่มีอันจะกิน ไม่ต้องทำงานนอนดูอย่างมีความสุขนั่นเอง แม้แต่หน่วยงานรัฐของต่างประเทศ ก็ยังมีความยินดีไปด้วย ไม่มีเทคโนโลยี แต่มีเงินทองก็สามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนได้ในอนาคต ตอนนี้ชาวโลกนั้นมีความสดใส มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ถึง2โครงการ ถึงมันจะเริ่มจากสิ่งเดียวในแต่ละที่ อีกนานๆไป มันก็จะเพิ่มทวีขึ้นอย่างมากมาย ในเมื่อสร้างเสร็จไปแล้ว เทคโนโลยีก็จะถูกพัฒนาขึ้นไปอีก ทำให้มี2 มี3จนถึงร้อยพัน แล้วมันต้องกระจายไปทั่วทุกมุมโลก ในขณะเดียวกัน นาทีที่เฝ้าสังเกตการงานของบารอนอยู่ไม่ห่าง ได้ไปหาในวันที่เปิด ประตูควอนตัมบานสุดท้าย ทีมงานได้ติดตั้งกล้องบันทึกกันทุกคน เพื่อความยิ่งใหญ่ก่อนถ่ายทอดไปสู่สาธารณชน ทั้งหมดนั้นตื่นเต้นทั้งแฝงไปด้วยความกังวล ถึงพระเจ้าท่านจะบอกว่าไม่ต้องกลัว แต่มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเขาย่อมมีความรู้สึกอ่อนไหว เมื่อก้าวเดินมาถึงเขตแดนพระเจ้า ไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดรออยู่ ถึงทำให้ใจเต้นกันโครมครามทุกคน เวลาที่พากันเดิน เหมือนกับช้า ยาวนานหลายชั่วโมง แต่นาทีไม่ได้ปรากฏตัวเหมือนอย่างทั่วไป ได้ไปรออยู่ข้างในมิติควอนตัม เมื่อทีมงานได้เปิดเครื่อง วงแหวนความเร็วสูงก็ทำงาน จากสิ่งที่เป็นผนังธรรมดา ก็กลายเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ มองทางไหนก็กว้างไกลสุดสายตา ทั้งที่ด้านปลายอุโมงค์ที่ห่างจากทางเข้า แค่เพียง 30 เมตรนั้น มีกล่องพิเศษแค่ 5 ไมครอน แต่กลับมองแล้วใหญ่ เหมือนสนามกีฬาในอินดอร์นั่นเลย แต่ทุกคนก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นคนยืนอยู่ที่มุมห้องสีขาว ที่ตัดกับสีดำของเสื้อที่ใส่ มันเป็นจุดเล็กๆเพียงเท่านั้น แล้วจุดเล็กๆนั้นหายไป ก็มาโผล่อยู่ด้วยกัน สิ่งแรกที่ทีมงานพูดออกมา โอ้ พระเจ้าสวัสดีครับท่าน อีกคนเมื่อสวัสดีเรียบร้อย รีบวิ่งออกจากอุโมงค์เพื่อไปบอกศาสตราจารย์บารอน ผู้ใหญ่ที่มาดูในงานนี้ด้วย นั่นคือท่านประธานาธิบดีที่มีอเล็กซ์อยู่ด้านข้าง นอกนั้นก็เป็นศาสตราจารย์ดร.เบนสัน แล้วยังมีทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในโปรเจกต์ ต่างก็มองจอมอนิเตอร์ใหญ่ ผ่านกล้องที่ติดหมวกของทีมงานเข้าไป ทุกคนต่างก็เห็นพร้อมกันถึงเครื่องสุดพิศวง ที่พระเจ้าท่านอยู่แห่งนั้นในจุดที่คนเป็นเพียงเถ้าฝุ่นผง แสดงว่าพวกเราทำสำเร็จกันแล้ว อีกด้านของมิติอุโมงค์ควอนตัมถ้าหากเชื่อมต่อกับสิ่งใด เราก็จะเข้าไปแก้ไขซ่อมแซมได้ แม้แต่ร่างกายการตัดการเย็บภายในที่ลำบากที่สุดก็จะกลายเป็นเรื่องแสนง่ายขึ้นมาทันทีทำให้ทุกคนที่อยู่ด้านนอก ต่างก็ส่งเสียงดีใจ ที่ทราบถึงความสำเร็จในครั้งนี้ ทุกคนเฝ้ารอมาแรมปี สุดท้ายก็เป็นผลสำเร็จ บารอนตอนนี้นั้นดีใจ แต่ก็ไม่ได้มากมาย เท่ากับเจอท่านพระเจ้า ที่มารอบอกความสำเร็จ ท่านนั้นเป็นเหมือนการชี้แนะบอกย้ำว่าใช้ได้ เขาวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ ในขณะที่พระเจ้าเดินออกมา การทักทายไม่กล้าสัมผัสมือท่านเหมือนอย่างทั่วไป ทำได้เพียงแสดงท่านอบน้อมที่เป็นพื้นฐานของคนเอเชีย นั่นคือการโค้งคำนับ บอกถึงความรักความเคารพอย่างสุดซึ้ง การที่บารอนวิ่งเข้ามาหาท่านนั้น ไม่ได้มีเพียงคนเดียว แม้แต่ท่านประธานาธิบดี ตอนนี้ก็ยังทันมาถึงตอนที่บารอนก้มโค้งคำนับ แล้วท่านประธานาธิบดีก็ทำเลียนแบบศาสตราจารย์บารอน กลายเป็นวัฒนธรรมแบบใหม่ ทุกคนที่อยู่ในนี้ต่างก็ทำเหมือนเหมือนกันหมด ทุกคนรู้ดีในส่วนลึกหากขาดการช่วยเหลือจากพระเจ้า โครงการนี้คงไม่เกิดขึ้นมาจนสำเร็จ จากนั้นพระเจ้าได้เอ่ยคำพูดกับท่านประธานาธิบดี บอกว่าขอให้ระลึกถึงผู้คนในโลกใบนี้เป็นที่ตั้ง พวกท่านสามารถพัฒนาต่อยอดเพิ่มขึ้นไปได้อีกจากเครื่องนี้ ถึงไม่ได้แจกจ่ายความรู้วิทยาการ แต่ท่านก็สามารถสร้างขายแก่ประเทศทั้งโลกได้ เราต้องการเพียงเท่านี้ จากนั้นท่านก็บอกลาให้คำอวยพร ก่อนหายไปจากตรงนั้นในชั่วพริบตา การกระทำคำพูดของท่านที่ตรัสออกมา เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า ท่านคือผู้ช่วยเหลือ ไม่ต้องการเอาเปรียบ อยากให้ผู้คนบนโลกนั้นมีความสุข เครื่องนี้จะเป็นตัวช่วยผู้คนหลายพันล้านบนโลก ท่านจึงเห็นดีเห็นงาม ช่วยเหลือทุกอย่างเพื่อสร้างมันขึ้นมา แม้แต่เทคโนโลยีชั้นสูง ท่านยังยอมเสียสละแบ่งปันให้ใช้ ทุกคนต่างก็รำลึกถึงคำพูดของท่านใส่หัวกันทุกคน วิทยาศาสตร์ต่างคาดการณ์กันว่า วิทยาการของท่านนั้น จะอยู่ห่างออกไปจากปัจจุบันคงเป็นพันปี ที่เรียกกันว่าพระเจ้าเป็นแค่เปรียบเปรยเฉยๆ เพราะความมหัศจรรย์ของวิทยาการท่านต่างหากที่สูงส่งเกินกว่าทั่วไป จนไม่อาจเปรียบเทียบผู้ใด นอกจากพระเจ้าที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา แต่ขอเรียกท่านเป็นพระเจ้าแทนก็แล้วกัน ความสำเร็จนี้ได้ตัดต่อวิดีโอ แล้วสื่อสารออกไปทั่วทุกมุมโลก สร้างความฮือฮาไม่ต่างจากโครงการอวกาศ แต่ไม่มีใครเคยคิดว่าสองโครงการนี้เกี่ยวข้องกันเลย แม้แต่คนเดียว นอกจากคนในครอบครัวของนาทีเท่านั้น แล้วก็ถึงวันที่ยานบินอวกาศได้ใช้รถลากออกมา ความยินดีของชาวโลกก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากเพียงประตูอุโมงค์ควันตัมได้เฉลิมฉลองกันมาเพียง1 เดือน ข่าวนี้ยานบินขนาดใหญ่ก็ได้เห็นพร้อมกันทั่วโลก ขนาดบางมุมของโลกที่มืดมิด ผู้คนต่างก็ไม่ยอมหลับยอมนอน เพื่อที่จะได้ดูการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม ยานบินได้ใช้รถลากไปทางสนามบินกองทัพอากาศ เพื่อจะใช้รันเวย์ที่ยาวกว่าบริษัท StarTech อย่างน้อยต้องใช้รันเวย์ที่มีความยาว1,000 เมตรขึ้นไป ขึ้นอยู่กับการบรรทุกน้ำหนัก ถึงจะมีเครื่องช่วยตัด สนามแม่เหล็กโลกก็ตาม เพื่อความคงทนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องใช้การทำงานหนักเกินไป จะทำให้ระบบนั้นเกิดอุณหภูมิเพื่อให้การใช้งานได้มากขึ้น แค่เพิ่มระยะทางการวิ่งขึ้นบิน แล้วเปิดเครื่องตัดสนามแม่เหล็กเพียงครึ่งเดียว แค่นี้ก็ทำให้ความทนทานเพิ่มขึ้นมามากหลายปี ระหว่างที่เคลื่อนย้าย ผ่านอุโมงค์รถรอด ความใหญ่โตได้มองเห็นตั้งแต่ไกลๆ เมื่อรถวิ่งผ่านเส้นทางสายนี้ แทบเกือบทำให้รถติด เพราะทุกคนก็จะชะลอดูเจ้าจัมโบ้อันเป็นหน้าตาของประเทศกำลังเลื่อนผ่าน ข้ามสะพานอุโมงค์ไปยังสนามบินทอ ทุกคนในประเทศต่างก็ภูมิใจที่ถือว่าเป็นหนึ่งในโลกสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วยังเป็นยานบินที่ขึ้นไปถึงชั้นอวกาศ ใครบ้างจะไม่รู้สึกยินดีไปกับสิ่งนี้ได้ แม้ว่าจะทำให้รถติด แต่ก็ไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกหงุดหงิด มีแต่กระหายที่จะรีบขับเข้าไปดูใกล้ๆ บางรายอยู่ไกลเห็นอยู่ลิบๆ ก็เปิดมือถือดูการถ่ายทอดสด จากแหล่งข่าวทุกที่ที่พากันลงต่างที่ต่างมุมมองแต่ละจุดทำให้ผ่อนคลายของการรีบเร่ง อยากไปดูใกล้ๆนั่นเอง ครั้งแรกที่จะทำการบิน ระบบถูกตรวจสอบทุกจุดอย่างละเอียด ไม่เว้นแม้แต่อุณหภูมิภายนอก ถึงมีเซ็นเซอร์นับหมื่นตัว แต่คอมพิวเตอร์ AI ก็เช็คประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว การตั้งค่านำร่องพิกัดผ่านดาวเทียม นักบินทั้ง 3 นั้น รู้ตำแหน่งแทบจะหลับตากดสวิตช์กันเลยทีเดียว เพราะถูกฝึกบินในห้อง simulator เหมือนจริง พร้อมกันในแต่ละตำแหน่ง ความจริงมีเพียงคนเดียวที่บังคับเครื่อง อีกสองคนเป็นเหมือนผู้ช่วยในยามฉุกเฉิน สามารถเข้าบังคับแทนคนใดคนหนึ่ง ที่อยู่ในตำแหน่งนั่งของตัวเอง ความปลอดภัยนั้นถูกรองรับด้วย AI อีกชั้นหนึ่ง หากสามนักบินไม่สามารถบังคับได้ ก็จะเป็นระบบ AI เข้ามาทำหน้าที่แทน ตอนนี้เสียงหวีดหวิวของไอพ่น4ตัวก็ดังขึ้น ล้อที่ใหญ่รวมกัน 18 วงค่อยๆ หมุนไป จนความเร็วเพิ่มขึ้นยังไม่ถึงครึ่งรันเวย์ด้วยซ้ำ ยานบินลำใหญ่ก็ยกตัว ขึ้นไปอย่างง่ายดาย สร้างความแปลกใจให้กับวิศวกรทั่วโลก ที่พวกเขาต่างก็เฝ้าดูอยู่ในห้องประชุม เครื่องที่ใหญ่ขนาดนั้นกลับใช้รันเวย์ที่สั้น ถ้าไม่มี body ที่เบา ก็คงมีเครื่องยนต์ที่แรงแน่นอน ต่างคนก็คิดอยู่ในหัวประเทศนี้ มันสุดยอดเกินไปแล้ว เทคโนโลยีทำไมถึงพลิกขั้วได้ถึงขนาดนี้ มหาอำนาจยักษ์ใหญ่ยังไม่สามารถสร้างได้ ดูเหมือนทุกที่ต่างก็ยอมลงทุนเป็นเงินแทนกันหมด เพื่อให้เข้าร่วมโปรเจกต์อวกาศเก็บสินแร่ดวงจันทร์ เมื่อคิดดูแล้วมันคุ้มกว่าที่พวกเขาสร้าง ต้องยอมรับแล้วว่าพวกเราถูกทิ้งตามไม่ทันเทคโนโลยี ในขณะเดียวกันที่ห้องนักบินมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา ขณะนี้เรากำลังจะเข้าสู่ชั้นขอบบรรยากาศ ควรปรับเปลี่ยนการเผาไหม้ให้ไปใช้ออกซิเจนเหลวเป็นแรงผลักดันแทน นักบินมองดูนาฬิกาดิจิตอลที่ใช้เวลาการบินขึ้นมาถึง 15 นาที ถึงได้ปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อน ก่อนไปจอดด้านหลังของสถานีอวกาศ ที่มีประตูแม่เหล็กขนาดใหญ่ล็อกยึดติดให้เป็นทางเชื่อมต่อถึงกัน ทุกเหตุการณ์ได้ถูกบันทึกเป็นเหมือนอย่างไลฟ์สด ไม่มีการตัดต่อวิดีโอย้อนหลัง เพราะต้องการโชว์ถึงความสามารถ มั่นใจในเทคนิคและความปลอดภัย นักบินได้เดินออกมาจากเครื่อง ผ่านประตูด้านข้างของนักบิน เป็นทางเดินที่สูง เกินศีรษะถึง1 ฟุต ทุกคนตื่นเต้นที่เห็นภายใน แม้แต่การเดินของนักบินเหมือนอย่างกับเดินบนพื้นโลก ถึงแม้จะได้รับข่าวสารมาแล้วก็ตาม ว่าเทคโนโลยีบนสถานีอวกาศจะมีแรงดึงดูด แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเหมือนได้ถึงขนาดนี้ หลังจากนั้นนักบินทั้งสามก็ได้ถอดชุดออก เดินเล่นเหมือนกับอยู่ในตึกที่มีกระจกรอบด้าน แตกต่างกันตรงที่ด้านนอกนั้น เป็นพื้นที่ว่างสุดลูกหูลูกตา บางมุมมองลงมากลับเห็นเป็นลูกโลกสีน้ำเงินสวยงาม เด็กบางคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารทำให้เกิดความสับสนที่เคยเรียนมา บอกว่าบนอวกาศนั้นไร้น้ำหนัก ได้ถามพ่อแม่ถึงจะเข้าใจว่าเป็นเพราะสิ่งใด เด็กรุ่นใหม่จึงพากันยอมรับประเทศเล็กๆ เกิดใหม่แห่งเทคโนโลยี ต่อไปก็จะเกิดการฝังหัวไม่เป็นชาตินิยม คิดดูถูกเหมือนอย่างผู้ใหญ่บางคน แล้วนักบินที่ใส่ชุดปกติ ก็เข้าไปในโซนของการเรียนรู้ ที่เป็นโซนไร้แรงโน้มถ่วง ร่างกายก็เบาหวิว หมุนเคว้งคว้างล่องลอยอยู่อย่างนั้น ได้ทดลองหลายรายการ เพื่อเป็นตัวอย่าง ก่อนออกจากโซนไร้แรงโน้มถ่วง พาชมห้องพักที่มีพร้อมทุกอย่าง ไม่ต่างกับพักอยู่ที่บ้านของตัวเอง ทั้งห้องน้ำก็ใช้เหมือนกันกับพื้นโลก แล้วเดินออกไปที่สวนกลางสถานีอวกาศ เป็นจุดศูนย์กลางที่ร่มรื่น แม้ว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์ก็ตาม แต่ก็ทำให้ใจผ่อนคลายลงไปได้เหมือนกัน หลังจากนั้นถึงได้แต่งชุดนักบินอวกาศอีกครั้ง เดินทางไปยังดวงจันทร์ อันเป็นฐานที่ขุดทำเหมืองแร่ ครั้งนี้ต้องใช้เวลาถึงครึ่งวัน ก็นับว่าเร็วมากแล้ว อย่างน้อยต้องใช้เวลาถึง 3 วัน แต่ทางนาทีได้สร้างฐานบินที่ดวงจันทร์ไว้รอ ในเส้นทางได้ถูกกำหนดด้วยคลื่นความถี่กึ่งเทเลพอร์ตทำให้กลายเป็นเรื่องตื่นตะลึงขึ้นมาอีกครั้ง กับกลุ่มประเทศมหาอำนาจ ไม่รู้ว่าจะคิดยังไง ตามเส้นทางของแรงเหวี่ยงของโลก เมื่อหนีการโน้มถ่วงก็จะทำให้จุดหมายนั้นโค้งหนีออกไป ไม่สามารถเป็นเส้นตรงถึงจุดหมายได้เร็ว แต่สำหรับยานบินอวกาศของประเทศนี้ กลับบินเป็นเส้นตรง แถมยังมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ระดับหัวกะทิของแต่ละประเทศ ต่างก็ถอนหายใจ ถึงความห่างชั้นอย่างเทียบกันไม่ได้เลย เมื่อยานบินเข้าใกล้ฐานบินที่ลงจอด ความตกตะลึงก็เกิดขึ้นซ้ำอีก ตรงพื้นดวงจันทร์มีสิ่งก่อสร้าง เป็นที่พักอาศัย เป็นหลังคาโดมทรงโค้ง นักบินที่นำยานลงจอด ได้เดินลงบันไดใต้เครื่องหนึ่งคน เดินเหมือนกึ่งกระโดดเข้าไปทางโดมที่เห็น แต่พอจับตรงประตู กลับยืนเหมือนอย่างมีน้ำหนัก ทุกคนต่างตะลึงในสิ่งที่เห็นภายในนั้น เหมือนบ้านหลังหนึ่ง เพียงแต่วัสดุข้างในเป็นเหล็กผสมอลูมิเนียม หลังจากนั้นก็มีนักบินขับรถออกมาจากเครื่องสองคัน มีรูปร่างเหมือนอย่างรถแมคโครกับรถบรรทุก คนที่มองดูผ่านจอทางพื้นโลก ต่างก็เข้าใจทันทีว่ายานบินลำใหญ่ ได้บรรทุกสองสิ่งนี้มาด้วย ว่านี่คือการรีวิวสาธิต ขั้นตอนการท่องเที่ยวและการขุดสินแร่ที่ดวงจันทร์นั้นทำให้ทุกคนรับรู้ถึงความปลอดภัย แล้วยังสามารถบอกกับหุ้นส่วน ว่าทำยังไงกับการเก็บเกี่ยวทรัพยากรนอกโลก จะได้หมดกังวลกับการลงทุนครั้งนี้ ภาพที่3นักบินแสดงออกมานั้น เป็นมุมมองที่เห็นติดตากันทุกคนทั่วโลก จากที่มีเพียงไม่กี่ประเทศที่กล้าลงทุนมากมาย เพราะพวกเขาได้สร้างแนวทางนี้มาก่อน จึงได้เห็นความแตกต่างของการลงทุน ตอนนี้ยิ่งทำให้เกิดการแข่งขันมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ต่างก็เสนอเงินที่สูงลิบลิ่วเมื่อจบการรีวิว ขนทรัพยากรสินแร่พื้นผิวดวงจันทร์กลับมายังโลก และก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุดของการเดินทาง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ มีทั้งขาขึ้นและขาลง พวกเขาได้เห็นแล้วว่าวิธีการขึ้นนั้น มันแตกต่างจากจรวดขนส่ง มีทั้งความนุ่มนวลและความปลอดภัย ตอนนี้อยากเห็นตอนกลับสู่แผ่นดินโลก จะเหมือนอย่างกระสวยอวกาศชาเลนเจอร์หรือเปล่า ที่ลงด้วยความเร็วสูง ไม่รู้ว่ายานอวกาศของบริษัท StarTech จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็ต้องพากันแปลกใจ เมื่อยานลำใหญ่กับบินลง เหมือนอย่างเครื่องบินทั่วไป ไม่มีความเร็วจนเกิดการเสียดสีกับอากาศ มีเพียงท่อไอพ่นช่วยต้านความเร็วเป็นบางช่วงทำให้บินเหมือนอย่างปกติ ไม่มีความน่ากังวลให้เห็น ทั้งที่เครื่องก็ตัวใหญ่ บรรทุกแร่ธาตุมาเต็มลำ ก็ยังค่อยๆร่อน ลงบนพื้นรันเวย์อย่างนุ่มนวล ระยะการลงจอดนั้น ไปไกลกว่าตอนขึ้นเพียงแค่อีกเพียง 200 เมตร นักข่าวต่างก็วิ่งกรูกันเข้าไปถ่ายใกล้ๆ มันเป็นเหมือนตอนจบของการถ่ายทำที่ปักหลักติดตามทำข่าวมายาวนาน บัดนี้ก็ถึงเวลาสิ้นสุดของการถ่ายทอดสด ตั้งแต่เริ่มสร้างจนบินขึ้นบนอวกาศ ตอนนี้แร่อิลเมไนท์ได้นำไปเข้าเตาหลอมสกัดเป็นแร่ไทเทเนียม ถึงได้นำออกมาโชว์เป็นแผ่นเหล็กขนาดใหญ่ เพื่อนำไปขึ้นรูปตามที่ต้องการ ส่วนยานบินอวกาศก็ได้กลับไปเช็คระบบทุกขั้นตอน ว่ามีตรงไหนที่เซ็นเซอร์ตรวจจับ มีอาการออกมาส่งเป็นค่าตัวเลขฟ้องว่า Error หรือเปล่า แล้วการติดต่อเข้ามาทางอีเมล มีทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อขอเข้าพบจะได้จัดประชุมระดับโลกพร้อมกัน ท่านนายกจักริดเป็นผู้รับผิดชอบในงานนี้ โดยรับแผนงานไปจากท่านผู้ให้ โดยแบ่งเค้กตามจำนวนการลงทุน โดยที่ทางเราจะเป็นผู้ขนส่งตั้งแต่ดวงจันทร์มาถึงที่ที่เป็นประเทศต้นทางของผู้ลงทุน พวกเขาลงทุนเป็นเงิน จะได้สินแร่ตามน้ำหนักที่ขนกลับมา ซึ่งมันถือว่าถูกมากกับการลงทุนสร้างเอง จะได้กำไรมากกว่าเดิมถึง 60% เพราะไม่ต้องลงทุนสร้างจรวดติดยานบิน แล้วยังต้องขนกลับมาอีก ไม่มีทางที่จะได้กำไร เพราะเงินที่สร้างจรวดนั้นมันมากมาย ไม่สามารถเอามาเปรียบเป็นต้นทุนด้วยซ้ำ จึงทำให้ขนาดมหาอำนาจโลก ยังต้องหันมาลงทุนตรงนี้แทน ไม่ต้องใช้ยานอวกาศของตัวเองอีกเลย ไหนจะต้องมีบุคลากรหลายภาคส่วน และต้องใช้เวลาในการอบรมสร้างคนขึ้นมา คิดยังไงมันก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าใช้เงินเพื่อลงทุนเท่าไหร่ ก็ได้เท่านั้น ไม่ต้องมีส่วนต่างอย่างอื่นเข้ามา แค่นี้ก็ถือว่าสุดคุ้มมากเลย ทางประเทศที่รับหน้าที่ขุดสินแร่ นั้นมีเทคโนโลยีเหนือกว่าทุกอย่าง ทุกอย่างใช้มนุษย์ควบคุม เพราะบนดวงจันทร์นั้นมีแต่เครื่องจักร มีคนน้อยนักที่จะอยู่ประจำการตรงนั้น เมื่อทุกประเทศมีความคิดแบบนี้เหมือนกัน ในวันประชุมจึงเริ่มร่วมทุนกันอย่างมากมาย ทั้งที่โครงการนี้จะเริ่มอีก1 ปีข้างหน้า พวกเขาถึงจะได้สินแร่ที่ต้องการ ต้องรอให้ทางประเทศเราผลิตยานขนส่งอวกาศเพิ่มขึ้นมาเสียก่อน แต่พวกเขาก็พร้อมใจกันยินยอมอย่างตื่นเต้น สำหรับพวกเขาเวลา1 ปีนั้นมันสั้นมาก ถ้าหากเป็นโครงการของพวกเขาเอง อย่างน้อย10 ปีก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำออกมาหรือเปล่า การประชุมถือว่าจบลงด้วยความชื่นมื่นที่ทุกประเทศได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าดีใจ ถึงได้ไม่มีใครคัดค้านแม้แต่คนเดียว ความสำเร็จครั้งนี้ได้ตีแผ่เป็นข่าวสาร บอกกับประชาชนของตัวเอง ถึงความเป็นไปได้ ที่จะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวอวกาศ หลังจากประเทศผู้ผลิตยานบิน รับใช้คนในประเทศของเขาเสียก่อน แค่นี้ก็ทำให้มีความหวังขึ้นมาทันที แต่ในเวลานี้ยานบินอวกาศ ก็ได้ขึ้นบินขนทรัพยากรนอกโลกอยู่อย่างเป็นปกติ เพื่อส่งโรงหลอมอย่างต่อเนื่อง ผลิตออกมาเหล็กนั้นมีความหนา 20 เซนติเมตร ทั้ง 4 ท่านนั้นทราบแล้วว่าท่านผู้ให้จะนำไปใช้อะไร ยานบินตอนนี้เริ่มรับคนขึ้นไปเที่ยวสถานีอวกาศ เป็นสิทธิ์ของคนในประเทศก่อน พร้อมกับกลุ่มนักเรียนคุณครูด้วย จะเริ่มตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ไป ได้เข้าพัก1วัน1คืน แล้วกลับตอนเย็น ช่วงแรกเป็นอาหารสำหรับนักบินไปก่อน ที่จะได้ทานกันข้างบนสถานีทำให้สถานการณ์ศึกษาต่างก็ดีใจ ที่จะได้มีประสบการณ์สักครั้งในชีวิต ซึ่งความจริงต่อให้มีเงินล้นฟ้า ก็ไม่สามารถขึ้นไปกับเขาได้ แต่วันนี้ประเทศของเรานั้นมันยิ่งใหญ่ บริษัทคนไทยได้สร้างชื่อเสียงขึ้นมา สามารถพาคนของเราก้าวไกลไปอยู่ถึงนอกโลก สามารถเปลี่ยนสมองเปลี่ยนแนวความคิด การพัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นมากมาย ให้แก่เด็กรุ่นใหม่ที่จะได้สร้างประเทศ ให้กลายเป็นผู้นำทุกด้านกว่าประเทศอื่นๆในโลก เพราะบริษัท StarTech ได้ลงทุนกับต้นกล้าจำนวนมาก พวกเขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง สืบต่อไป จบตอนที่ 93 สินแร่จากดวงจันทร์ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ท่านสามารถเข้าไปฟัง สบายสบายนิยายเสียงทุกตอน แตะตรงรูปโปรไฟล์ด้านซ้ายใต้คลิป เลือกเพลย์ลิสต์ เลือกเรื่องนิยาย ขอบคุณค่ะ